ท,ทุกคนแล้วนี่ยายมาผัดข้าวนะคะอันนี้หมูนี่ผัดใส่กระเทียมแล้วนะคะเนีผัดหมูใส่กระเทียมแล้วต้องเสียบไป้ข้างแใส,ส,ส,ส่ไข่สี้อน,นี่นะะนนผัดไปรับนะคะทุกคนดีนะ ไข่ด้วยกันเลยค่ะโอ้โหหอมมค่ะอ่มมา็น่าแล้วก็มีนี่หอมยาวนี้มีก็นดบบกรบเทื แันใหญ่ก่อนนะคะแล้วเราจะไปทีหลัง <c oughs> นะคะทุกคนเ่อค่ะส่เรื่อยแล้วยายก็ยยยยจะข้าวลง ข้าวของยายผสมเครื่องแล้วนะคะคลุกเครื่องเลยแนละ้วทุกอย่างพร้อมเลยเสร็จเลยเลยทุกอย่างพร้อมเลยเหลือแต่คลุกเขาเข้าหาเันข้าวเสือบของยายแะ,ะ้วน้่ทอใหน่ยเลยะคะ่ะ ใหญ่แต่อร่อยนะคะคุณภาพนะคะอันนี้ก็หมักแล้วนะคะอันนี้หมักเครื่องแล้นทุกคนมีรสชาติอันนี้ก็ไปเทียนนะคะไปเทียนที่บ้าน,นะคะ่ะทำบุญ ค่ะ <mile> <recuper ate. S 1> ไปเรื่อยๆค่ะไปเส่ยค่ะทุกคนข้าทำนะคะไปทำนะคะสูตรนี้ยาเลยเราจะชิมแล้วใช่ไตอนน้ำ่กัน้ชิมน่อยชิมดีก่ดกน ขั้น,น,นตอนสุดท้ายนี่เชื่องงของยายก็มีสัอหอยนางรมนะคะหิวขาวแล้วก็ัสสาเขาียวผงนังรสดีนิดหน่อยนะคะ อร่อยเลยค่ะทุกคนอืโอเคค่ะยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะเขาผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและติดตามขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ